เอาละครับผมสวัสดีช่วงเวลามาเจออีกครั้งหนึง Ananmoney นะครับผมเนื่องจากว่าผม แพ้อากาศนะครับผมแล้ววันนี้ผมก็ไป งานของซิเปกมานะฮะไปช่วยดูก็ถือว่าผมเป็นผู้เสียหายแล้วคนหนึ่งแหละครับผมแต่ เสียหายห้าบาทจะเรียกว่าผู้เสียหายไหม อืม ก็ถือว่าเราได้ทำในส่วนของเป็นการเป็นอินฟลูเอนเซอร์เต็มในส่วนของเราเต็มที่แล้วนะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยถ้าผมทำได้ไม่ดีเพียงพอนะเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดผมก็คิดว่าช่องคือช่องเราต้องต้องขอความเข้าใจนิดนึงนะครับผมว่าช่องเราก็ไม่ได้ช่องที่ใหญ่อะไรมากมายขนาดนั้นนะครับผมทำสุดความสามารถแล้วนะ บางอย่างอาจจะไม่ได้ถูกใจใครนะครับผมต้องขออภัยด้วยเพราะว่าแน่นอนนะว่าไม่ใช่ทุกอย่างที่จะ perfect นะครับผมวันนี้พูดถึงเรื่อง CoinList นะครับผม CoinList เขาส่งเมลมาแล้วนะครับผมเมื่อ สามสิบสี่ นาทีที่แล้วนะคนที่ซื้อ Ondo ไปนะครับผม Finance ไปนะคุณสามารถที่จะรับเหรียญได้นะครับกดลิงก์เข้าไปนะครับผม recheck ด้วยนะครับผมว่า support Ondo Finance หรือเปล่านะครับเมื่อกดลิงก์ชี้ซัวไปกด connect ไปมือหายหมดไม่รู้ตัวนะครับผมอันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ นี่ก็มัน confirm นะมันก็จะเขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับผมว่า location ไหนที่เขาจะไม่สามารถที่จะใช้ได้นะครับก็จะมีอัฟกานิสถานเบลารุสไครเมียนะครับผม ไครเมียน่าจะอยู่ในแหลมของ ซีเรียป่ะวะน่าจะใช่นะมีคิวบานะครับผมดอน ดอนเนส โดเนส อ๋ออยู่ใน เดี๋ยวนะในแคว้นมันก็คิดด้วยว่าเป็นประเทศเหรอวะ อืมแปลกเว้ย อ่าอิหร่านนะครับผมลูฮันนะครับผมโดน North Korea รัสเซียลิ้นแม่งแปลกที่แม่งขอโทษพอยด้วย ซีเรียนะครับผมแล้วก็ United States เวเนซุเอลานะครับผมประมาณนี้ครับคร่าวๆก็กด enter ไปนะครับ โอ้ย ทรมานชิบหายเลย จะพยายามพักนิดนึงนะครับผมเพราะว่าทำคลิปมันก็ไม่ได้เกี่ยวทำคลิปเยอะเกินหรอกผมชอบทำคลิปนะฮะแต่ เอ่อบางครั้งผมอาจจะ รู้สึกตัวเองป่วยเกินไปหน่อยก็ได้ นะครับผม ก็เคลมนะฮะอันนี้ผม ซื้อ เดี๋ยวนะกูซื้อไปสองพันเลยเหรอ เดี๋ยวมันกูรู้สึกกูซื้อกูไม่ได้ซื้อเยอะขนาดนั้นนี่หว่าทำไมกูกูซื้อเยอะจังวะ เออเอออะไรวะ ไม่ต้อง add wallet ก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นนะค่าแก๊สก็จะประมาณเจ็ดดอลนะฮะโดยประมาณนะครับผมเดี๋ยวนะแก๊สกูพอป่าวะเนี่ย จริงๆแล้วมันก็ไม่น่าจะแพงอะไรขนาดนั้นสำหรับผมนะครับผมกดเคลมไปให้เรียบร้อยนะครับ อยู่ใน Ethereum นะคือคุณไม่จำเป็นต้อง add wallet ก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้อง add นะเราแค่เคลมไปเท่านั้นพอนะครับผมแล้วก็เสร็จสิ้นกระบวนการของเรานะครับผม ถามว่า Ondo สำหรับผมนั้น work ขนาดไหนสำหรับผมผมไม่ได้รู้สึก perfect เยี่ยมยอดอะไรกับมันเท่าเท่าไหร่นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะคือซื้อเพราะว่า ในส่วนส่วนตัวผมชอบนะครับผมในส่วนของรูปแบบ traditional finance นะครับผมที่มารวมกับไอ้ส่วนของ รูปแบบของ เชนาหน่อยนะ รูปแบบของตัว blockchain finance นะครับผมจะเรียกว่า fintech ก็ได้ครับผมแต่ พยายามมองนะครับผมในส่วนของ DeFi ที่มีเบื้องหลังเป็นธนาคารจริงๆนะครับผมหรือว่ามีความเกี่ยวข้องกับธนาคารจริงนะมากกว่านะครับผม อยากจะลองท่าแปลกๆใหม่ๆบ้างนะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างนะตัวคือไม่ได้หมายความว่าคุณต้องซื้อตามผมนะเว้ยผมบอกไว้ก่อนนะเพราะว่าทุกครั้งผมย้ำเสมอนะครับผมว่าต่อให้ผม ใช้งานนะครับผมเออใช้งานตัวไหนก็ตามนะผมก็จะพยายามบอกเสมอว่าเฮ้ยคุณไม่จำเป็นต้องใช้ตามผมเพราะว่าบางครั้งเนี่ย ความผิดพลาดอาจจะเกิดขึ้นได้เสมอนะครับผมซึ่งผมไม่ค่อยอยากจะให้คุณเจอความเสี่ยงเยอะจนเกินไปจนคุณรู้สึกขยะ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 เคือกเคือกเคือกนะครับผม โอเค asset เราได้แล้ว เออเดี๋ยวนะ asset กูได้แล้วกูอยู่ไหนแล้ว asset อ๋อล็อกไว้ เวสไปที่ โอเค เอ่อ อ่าเคลมเรียบร้อยล็อกไว้ แล้วก็ balance ในช่วง June June นี่มันเดือนอะไรฟะ อืม มิถุนาโอเคมิถุนาปีหน้าเราก็จะได้ตัวล็อกไว้นะครับผมก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะ ถ้าราคาเหรียญขึ้นในช่วงเวลานั้นก็ถือเป็นเรื่องดี ราคาเหรียญตกก็ ชิบหายนะครับผมชีวิตก็เศร้าหมองกันต่อไปนะฮะเศร้าจัง add wallet ไม่ต้อง add นะครับผมถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยก็อย่าไป add มันนะครับผมอย่าลืมนะฮะสิ่งสำคัญที่สุดนะครับผมที่คุณควรจะต้องทำก็คืออะไรครับ อย่าลืมติดขาดนะฮะนี้กดออกซะนะครับผม เฮ้ยเหนื่อยจังเว้ยช่วงนี้ลิ้นแตก disconnect ไว้นะครับผมเรียบร้อยฮะเราก็ไม่มีอะไรติดค้างไว้ในส่วนนี้นะครับผมพอเราเคลมเรียบร้อยแล้วก็เรียบร้อยนะครับผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับสำหรับใครที่ ก่อน และอย่าลืมสิ่งสำคัญนะครับผม คือบางครั้งมันส่งเมลมาให้เราก็จริงนะครับผมแล้วเราก็ไม่ทราบว่าเฮ้ยเมลเป็นเมลจริงเปล่าวะนะครับผมแล้วก็ไปดูในส่วนของที่เป็น Ondo Finance ได้นะครับผมเนี่ยกดเข้าไปดูก็ได้นะ เราไม่ต้องเข้าตัวหลักก็ได้ครับเข้าตัวนี้ก็ได้นะครับผมก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่คุณสามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับผม แน่นอนนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับใครก็ตามที่อยากจะดึงเหรียญกลับมานะครับผมในส่วนของกระเป๋าของเราที่ซื้อโทเค็นไว้ใน CoinList นะครับผมก็วิธีการขั้นตอนทั้งหมดผมได้สรรสร้างบอกวิธีการทั้งหมดให้คุณแล้วนะครับผมผมคิดว่าไม่น่ามีอะไรยุ่งยากอะไรเกินไปนะครับผม ก็อยากจะบอกนะครับผมว่าการเริ่มต้นอะไรเนี่ยที่มีความเสี่ยงเนี่ยหรือการลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยงเนี่ยก็อยากพยายาม เอาเงินทั้งหมดของคุณไปลงนะครับผมเพราะว่าเราเห็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งขึ้นมานะครับเพื่อย้ำเตือนทุกคนด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ